ที่ผ่านมานะเขาปฏิวัติแบบประเทศเขาแต่เมื่อเราไปเอาทฤษฎีทั้งดุนมาสวมตัวเองเนี่ยมันก็ไม่เป็นไทย
น้าหมูครับเรียนที่สิบสองปันนาเขาสอนอะไร
เงอไปย่อเยี่ยงเงี้ยโอ้โหกูทำไม่เป็นแล้วว่ะ
ฐานที่มั่นคอมมิวนิสต์ใหญ่คืออยู่อำเภอปัวฮะ
อำเภอปัวเลยแกก็บอกอดทนนะสหายนะอีกไม่นานคงจะได้กลับบ้านกันแล้วอ๋อพอได้ยินเสียงอ๋อลูกผี
ลุงผีอัศนีพลจันทร์น่ะ
นั่นแหละบางคนยังมีความคิดคับแคบว่ายึดมั่นแต่เรื่องของจีนเรื่องของการต้องทำอย่างนี้ถึงจะถูกช่วงนั้นเป็นรอยต่อของชีวิตผมเลยนะพรรคคอมมิวนิสต์ไทยตัดสินใจว่าไม่ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนเดี๋ยวอาทิตย์หน้ากูจะกลับแล้วเออแล้วสหายจะกลับไหมเดินกูเดินมาได้กูเดินกลับได้กี่เดือนช่างแม่มัน
สนับสนุนโดยนูโปรคอปผู้ผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพดีและผู้นำนวัตกรรมปุ๋ยอะมิโนทั้งทางดินและทางใบ
ถึงเวลาที่ทาง หัวหน้าใหญ่ของคอมมิวนิสต์บอกว่าพวกศิลปินที่มาจากเมืองทั้งหมดต้องเดินทางไปเมืองจีนเรียนดนตรีเพิ่มเติม
แล้วไปไงนะหมู
แบบ เดิน
โอ้ท่านผู้ชม เดินจากจังหวัดเลยไปประเทศจีน
เดิน ใช่
เดินกี่วันนะหมู
ครั้ง โอ้เป็นเดือน
เป็นเดือน
ครั้งแรกก็เดินไปถึง แม่น้ำโขงก็ขึ้นเรือหางยาวข้ามแม่น้ำโขง
ครับ
ไปจุดหนึ่งแล้วก็เดินจากจุดที่ข้ามน้ำเดินไปเวียงจันทร์
สปป.ลาว
ไปอยู่ที่เวียงจันทร์
ครับ
ลาว
ไม่ได้ในเมืองถูกไหมเวียงจันทร์ในป่าอ๋อในเมืองในเมืองนะในเมืองอืม
ในเมืองในเมืองในในเมืองในเมือง เข้าไปนครเวียงจันทร์เลยเพราะว่า
อืมครับ
ตอนนั้นเวียงจันทร์ปลดปล่อยแล้ว
ครับครับ
ปลดปล่อยแล้วเป็นสาธารณรัฐประชาชนลาว
ครับ ครับครับ
เขาก็ต้อนรับเพราะว่าเขาเป็นสายสายสายเดียวกัน
ครับ
คอมมิวนิสต์เดียวกัน
ครับ
ก็โอ้โห ได้กินข้าวมื้อแรกบางคนเนี่ยต่างสายไม้ไทยชื่อไม้ไทยมาชื่อต่าง ข้าวถ้วยที่เป็นข้าวต้มนะ
ครับ
ที่เป็นแต่เป็นข้าวสุกนะถ้าใหญ่เท่าถ้วยข้าวต้ม
ครับ ครับครับ
แกกินคนเดียวสิบเจ็ดถ้วยอะ ด้วยความอดอยากมาเป็นปีอะ
<laughs> มันอยู่ในป่ามานานนะ
ไม่เคยได้กินข้าวเลย
เออ
ไม่มีข้าวสักคำ
หน่อไม้อย่างเดียวอืม
มีแต่หน่อไม้มีแต่กอย
โอ้ตายแล้ว
บอกมึงกินได้แค่วันสิบเจ็ดเออกูว่ามันหวานนี่ไม่ต้องกินกลับนะกินแต่ข้าวอย่างเดียวเลย
อืม
นั่งกินไป กินอิ่มแล้วก็วางเออเอาอีกดีกว่าหวานอร่อยดี
เออ
กินไปเรื่อย ไม่ต้องรีบนะเมื่อกูไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่จะได้กินอีกนะ
อืม
แต่ก็เรียกผมเรียกคุณนั่นแหละ
ครับ
ก็อยู่ลาวรอรอการรอคิว
ครับ
รอเมอีกประมาณสักเดือนกว่า
รอเมคืออะไรฮะ
คือคนมารับเดินทางดูสถานการณ์ดู
อ๋อ ครับครับ
ลาดลาวดูการเดินทางดูการ
แล้วอยู่ที่ลาวอยู่ที่ไหนพักที่ไหนฮะ
ก็ เป็นค่ายทหารของลาว
อ๋อเขาให้พักในนั้นอืมก็แสดงว่าได้กินข้าวดีอยู่เดือนหนึ่ง
อ้วนนะเดินอ้วน
<laughs>
พอพอทางเปิดก็รถทหารรับไปส่งที่หลวงพระบาง
อืม ครับ
ตอนหลวงพระบางก็ทางก็แบบโอ้โห ขึ้นเดินดีกว่าขึ้นรถไปฮะมันเหนื่อยชิบหายมันไม่ไม่ทางขึ้นเขา
โอ้โหสุดยอดผมผมรู้จักดีเส้นนั้น
บางครั้งก็รถเสียก็ต้องเดินไปรอรถมารับนะ เดินต่อเอารถขึ้นรถอีกเดินก็เดินไป
แล้วก็โหกว่าจะขึ้นเขาอืม
ขึ้นไปถึงหลวงบางเออ ไปอยู่หลวงบางอีกเดือนหนึ่งรอเบรก
อยู่ในค่ายทหารอีก
เออค่ายทหาร
ครับ
ทีนี้หลวงบางของชั่วหน่อยมันมันเป็นเมืองที่มีศาสนามีวัฒนธรรมดีๆก็ได้เห็นพระเห็นเจ้า
ครับ สวยมากสวยมาก
เออก็ได้เห็นก็ได้ไหว้พระบ้าง
ฮะ ครับ
ก็จากหลวงบางก็มีเรือมารับ
ครับ
ขึ้นเรือจากหลวงพระบาง
ไปไหนนะ
สี่วันสี่คืนไปปากแบ่งอำเภอปากแบ่ง
เอออืม
หมู่บ้านปากแบ่งตรงแผนที่คือช่วงที่แม่น้ำโขงมันเลี้ยวเข้าไปในลาวที่เป็นของเราเต็มเต็มแม่น้ำตอนนั้นคือปากแบ่ง
ครับ ครับ
ขึ้นเรือไปก็ สี่วันสี่คืนก็ต้อง บางครั้งต้องช่วยกันขย่มหัวเรือเพื่อให้กินน้ำแล้วก็กระโดดขึ้นเพราะมันเป็นโตนเป็นหน้าผา
ครับขย่มขย่มเงี้ยเหรอฮะ
สมมติมีมีแก่งหินสูงสักเมตรหรือสองเมตรพอขย่มเสร็จเรือหัวเรือจะลอย
ครับ อ๋อ
ต้องต้องให้คนสักสามสิบคนขย่มแล้วก็ให้คนอีกส่วนหนึ่งลงไปเพื่อเอาเชือกเวลาดึงเรือขึ้น
เข้าใจแล้ว โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ดึงให้คาบแก่ง คือมีคนดึงไม่ใช่มันขึ้นเองนะ
ครับ ครับ
ขย่มให้มันกินน้ำแล้วพอได้น้ำแล้วมันมันก็เด้งขึ้นมาก็ดึง
ดึงจะได้ข้ามแก่งนั้นโอ้
รีบไปครับเดินมันเป็นวิธีของเขาอยู่
ครับครับ
เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรหรอกแต่ว่าเราต้องช่วยกันดึง
ครับ ครับ
ตอนค่ำก็จอดเรือนอนก็ขึ้นไปหาหน่อไม้หาอะไร
อืม
ทางฝั่งลาว กลับมาต้มกินในเรือ
ลำนั้นน่ะน้าหมู บรรทุกกี่คน คณะเรา
ลำนั้นน่าจะสักประมาณสี่สิบห้าสิบคน
สี่สิบห้าสิบคนแต่มีหลายลำถูกไหมฮะ
เออแล้วแต่เม
แล้วแต่เมใช่ไหม
เมนี้เป็นของศิลปินสี่สิบชีวิตเอาไปเฉพาะ
อ่าโอ้โอเค
บางบางเมก็ฝ่ายวิชาการบางเมก็
ครับ
ทหารบางเมก็แล้วแต่บางเมก็ทหารเข้าไปเรียน
ครับ ครับ
ที่จีนก็แล้วแต่เม
ครับ
ไปอยู่ปากแบกอีกสองเดือน
อีกสองเดือนสองเดือนก็อยู่ในค่ายทหารเหมือนเดิม
เหมือนเดิมก็ทหารลาว
นะฮะ ครับ
จากปากแบ่งอะจึงจึงคล่องชั่วหน่อยมีรถทหารลาวไปส่งที่เมืองลาเมืองลาคือชายแดนของจีนจากเมืองลาก็ขึ้นรถไป เมืองสิบสองปันนา
อ๋อสิบสองปันนาโอ้
ไปเรียนที่สิบสองปันนาแม่น้ำโขงใหญ่มากคือ
ครับ ครับ
ล้านคือโลลิงล้านช้างช้างล้านตัว
ครับ ครับ
แล้วไปเจอกับชนเผ่าไทยสิบสองปันนาซีซอป่าหน้าพูดไทยได้เลยที่
ครับ เออจนปัจจุบันนี้นะนะหมูปัจจุบันเนี้ยผมเคยไปก็จะไปเจอแม่ค้าในตลาดเขาบอกว่าเขาเป็นไทยอะไรสักอย่างนะพูดไทยได้นะ
เออ
พูดไทยเป็นคำคำได้
ถ้าพูดจีนมันคือไทยสิบสองปันนาเขาเรียกสิบสองปันนา
ครับครับเขาพูดไทยได้
มันมาจากไทยลื้อ
ใช่อะไรประมาณนั้นนะหมูครับอยู่ที่นั่นอีกเรียนที่สิบสองปันนาเขาสอนอะไร
พวกไทยลื้อ โน้ตสากลโน้ตพื้นบ้านสอนเรียบเรียงเสียงประสาน สอนร้องเพลงสอนเล่นดนตรีพื้นบ้าน
สอนเรื่องดนตรีทั้งนั้น
ก็นักดนตรีจากพรรคคอมมิวนิสต์จีน
ครับ
มาสอนมาเป็นอาจารย์สอน
โอ้ดีจังเลยดีจังเลย
ก็เรียนผมก็ได้เป็นวิชาและเขาได้ให้ ครูของเป่าแคนมงแคนมงที่เป็นแคนพัฒนาจากการเดินทัพแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เป็นแคนลำใหญ่ยี่สิบเอ็ดรู
ครับ
มือกูมีสิบมือแต่มันสิบนิ้วกูจะแบบละเอียดได้ มันมีเทคนิค แล้วแต่ละรูจะมีทองเหลืองเป็นแบบเป็นกลวยเหมือนจะขยายเสียงอะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็มีที่แขวนคอมันแซก
ครับ
นั่งเป่า
ครับ
แล้วก็เป่าเพลงซินเกียงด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 งเพลงซินเกียงคือเพลงขั้วม้า
ครับ
แล้วให้ผมแต่งเพลงอยู่เพลงหนึ่ง
ครับ
สามร้อยห้อง
ครับ
เขียนสกอร์
ครับ
ผมสอบได้ที่หนึ่งเลย
อืม
เพราะเรียนคนเดียว
ครับ <laughs> เรียนคนเดียว
แล้วเรียนเป่าแคนโม เรียนคนเดียวเพราะเป่าแคนเป็นคนเดียว
ครับ
นอกนั้นมันก็เรียนแซกวองเขาก็เรียนทำเป็ด
อืม ครับ
เรียนเรียนโอโบ
อ่า
เรียนพิน
ครับ
แดงวีรศักดิ์เขาก็เรียน
ครับ ครับ
เออหูคือพินจีนกลังกลังกลังละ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 
ครับ ครับครับ ครับ น้าหมูครับอยู่ที่สิบสองปันนานานเท่าไหร่ฮะ
สี่เดือนเรียนก็ได้กินแต่แบบอาหารจีนพวก มันโถพวกหมูสามชั้นมันหนาว
ครับ
เขากินก็มีหนึ่งมันโถหมูสามชั้นมันโถหมูสามชั้นมันโถหมูสามชั้น
<laughs> ทุกวัน <laughs>
กูจะอ้วก บางบางวันผมก็รำคาญก็ทำไม้ดักตีค้างคาวเอาค้างคาวมาย่างกิน
ไปตีที่ไหนนะหมู
ในค่ายพักอ่ะมันมีค้างคาวอยู่นะ
เหรอ อืม
แต่ไม่ให้เขารู้หรอกแอบตีค้างคาวกิน
ครับ ครับ
บางทีก็ดักหนูตามภาษาคนบ้านเราเนาะ
ครับพอมีค้างคาวมีหนูมาขั้นบ้างมันก็ดีขึ้น
เออก็ดีก็รู้สึกว่าแซ่บหน่อย
อืม เออ
เออรสจัดจัดกินพอคลายแก้คาวงูวิ่งผ่านค่ายพักกูมึงเสร็จ
เออ
ไม่ไหวอะกินกินแต่หมันโถอะ
ครับ
บางวันก็ ไปหาซื้อหมู
บ้าน ครับ
แค่แอบมาทำกินกัน
ครับ
ผมตอนนั้นได้รับแต่งตั้งให้เป็นพลาธิการด้วยคือดูแลเรื่องอาหารการกินให้
ครับ
เพื่อนๆที่ไปเรียนกันสี่สิบสามคนประมาณนะสี่สิบห้าสิบคนบางวันก็ไปบ้านสิบสองบรรณาสวยสาวสิบสองบรรณาสูงโหลงลำนกยูงโอ้โหสวยมาก
ครับ
ไม่รู้จะสวยยังไงสวยสูงโหลงจริงผมแอบหนีค่ายไปกินเหล้า ในหมู่บ้านสิบสองบรรณาประจำเลย
อืม
ห้องพักผมอะ ในใต้ห้องพัก
ครับ
มีแต่ขวดเหล้าเพราะจีนเนี่ยเขาสนับสนุนเหล้าเหล้าพื้นบ้านจีนเขามีเหล้าพื้นบ้านให้ชาวบ้านในคอมมูนแต่ละคอมมูนขายนะ
ครับ
ขายแล้วเอาเงินเข้าไปพัฒนาคอมมูนตัวเอง
ครับครับ
ไม่เหมือนบ้านเราผูกขาดเหล้าบ้านเราควรจะ
ครับ เอาแบบนั้น
ปล่อยให้เราพื้นบ้านเสรีแล้วเพราะมันเยอะมากอร่อยบางบ้านเหล้าธรรมดาก็อาจจะเหรียญครึ่งสองเหรียญสามเหรียญบางบ้านก็ห้าเหรียญเหล้าที่นั่นก็สิบหรือยี่สิบเหรียญแล้วแต่เกรดของเรา
อืม ครับ ครับครับ ครับ
แต่สี่เดือนนะเหล้าประมาณเกือบสองร้อยสามร้อยขวดใน
วันละขวด
เพราะมันไม่เมาหรอกมันกินแล้วนุ่มไปเรื่อยร้องเพลง
วันละขวด อืม เออเออเออ
ก็กินหลายคนอะแต่ว่าผมเป็นภาระผมมีหน้าที่เก็บเงิน
ครับ ครับ
ถือเงินแล้วซื้อ
ครับ
บางวันเนี่ย กินมาแล้วเคลิ้มเคลิ้มมาซ้อมกันเองว่ะไม่ต้องรออาจารย์หรอก
ฮะ
สนุกสนานกันไป
อ่าก็คือดูเหมือนว่าชีวิตที่ค่ายที่สิบสองปันนาก็จะมีความสุข
ไม่อะมันอึดอัด
อึดอัดเหรอ
มัน มันเรียนไปหรือเปล่า
แล้วเหมือนเหมือนจะออกไปข้างนอกไม่ได้นะต้องแอบออกคือเขาไม่ให้ออก
เขาไม่ให้ออกเขาให้เรียนเดี๋ยวแล้วก็
อ๋อเหรอ
ทางที่เขาสอนมันเป็นทางของจีน
อืม
มันไม่ใช่ทางของเราอะเขาเรียนสอนแบบจีนแล้วก็เราไป เออไปย่อ เยี่ยงเงี้ยโอ้โหกูทำไม่เป็นแล้วว่ะ ซินเกียงนี่พอได้
ครับ
สิบสองปานาเนี่ยพอไหวแต่ว่าทำเพลงปฏิวัติแบบจีนเนี่ยกูทำไม่ได้จริงๆจะให้ต่ออีกหกเดือนเจ็ดเดือนโอ้แค่นี้กูก็จะตายหายอยู่แล้วกินแต่หมันโถทุกวัน
อืมอืม อืมอืม <laughs> หมันโถหมูสามชั้น
แล้วก็ ไม่ใช่ทาง เขาพูดกันนะว่าเราไม่พอใจเขาพูดกันนะว่า ดนตรีตะวันตกเป็นดนตรีสามัญอย่างเงี้ยโอ้โหแบบ เครียดเลยบอกไม่ใช่แล้ว
อ๋อเหรอเหรอเหรอโอ้
คือความคิดของคนจีนเขาคิดอย่างนั้น
ปิดกั้นมากนะปิดกั้น
เขาปิดกั้นคือตะวันตกกับตะวันออกเลย
อืม ครับครับครับ
สุดท้ายแล้วก็ผมก็เลยบอก เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากูจะกลับแล้วใครจะไม่อยากใครอยู่ต่อก็แต่อยู่ เออแล้วสหายจะกลับไหมเดินกูเดินมาได้กูเดินกลับได้กี่เดือนจ้างแม่มัน ทุกคนเลยเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าจะกลับ
อ๋อเหรอ
มันเหมือนกับดื้อดื้ออยากกลับกันอ่ะ
อืม อืม ครับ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 อึดอัด
เขาก็ทนไม่ได้เขาต้องส่งกลับ
น้าหมูแล้วที่เจ็บปวดกับคำพูดที่เขาบอกว่าเพลงตะวันตกเป็นเพลงสามานทำไมน้าหมูถึงรู้สึกว่าไอ้คำพูดนี้ทำให้เราไม่ไหวละเพราะอะไรฮะ
มันไม่ใช่ดนตรีเป็นสากล
อืม อืม
แต่ความคับแคบของลัทธิคอมมิวนิสต์ยุคนั้นของคนในลัทธิไม่เราไม่ได้พูดถึงลัทธิทั้งหมดนะ
ครับ
คนที่เป็นลัทธิคอมมิวนิสต์ที่มาสอนเราอะบางคน
ครับ
ยังมีความคิดคับแคบว่ายึดมั่นแต่เรื่องของจีน
อืมอืม
เรื่องของการต้องทำอย่างนี้ถึงจะถูกคือตีกรอบตัวเองว่า
อืม อืม ครับ
ดนตรีปฏิวัติต้องเป็นอย่างนี้
อืม
ไม่เคยคิดว่าคิวบาเขาปฏิวัติ
อืม
ลาตินอเมริกันเขาปฏิวัติก็เพลงของเขา
ครับ ครับ
เออแม้กระทั่งอเมริกาก็มีพรรคคอมมิวนิสต์ของอเมริกา
ครับ
ฝรั่งเศสก็มีพรรคคอมมิวนิสต์ฝรั่งเศส
ครับ
เขาก็มีดนตรีของเขา
อืม
ก็ตะวันตกเหมือนกันแต่พวกคนพวกจะไม่รู้เลย
ครับ อืม
ไม่รู้ว่าอเมริกามีลัทธิคอมมิวนิสต์ด้วย
อืม
มีพรรคคอมมิวนิสต์เป็นปาร์ตี้ลิสต์
ครับ
เป็นนักการเมืองของของถูกต้องตามกฎหมายเลย
ครับ
อย่างฝรั่งเศสเขาก็มี Communist Party
ครับ อืม
of France เขาก็มีของเขาอยู่
ครับ
แม้กระทั่งเยอรมัน
ครับ
ก็เป็นคอมมิวนิสต์ซีกหนึ่ง
ครับ
จนต้องแบ่งเป็น เยอรมันตะวันตกเยอรมันตะวันออกด้วยซ้ำไปเขาก็มีเพลงของเขาอยู่
ตะวันออกตะวันตก อืม ครับ ครับครับ
ก็เป็นตะวันตก
ครับ
แต่คนเหล่านี้ครับแค่จนกระทั่งฝังหัวตัวเอง
อืม
ศึกษาแต่เรื่องจีน
ครับ
เรื่องเหมาเรื่องเลนินเรื่อง
อืมครับ
จนจนเราทนไม่ไหวคำพูดอย่างนี้มันไม่ได้
ครับ ครับ ครับเพราะดนตรีมันควรจะเสรีนะฮะ
แล้วเราก็เกิดมาจากดนตรีตะวันตก
ครับ
แล้วเราก็เรียนมาจากตะวันตก
ครับ
แล้ว artist พวกศิลปินพวก
อืม
บรมครูใหญ่ๆทางตะวันตกก็ถูกทั่วโลกยกย่องที่เราเคยเรียนมา
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแวนโก๊ะไม่ว่าจะเป็นโรแดงโกแกง
อืมครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไชคอฟสกี้บาร์กบีโธเฟนไม่ว่าจะเป็นโอมาคันยัมไม่ว่าจะเป็นคาลียิบลาน
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นตะวันคาลียิบลานเป็นตะวันออกนะ
ครับ
เป็นอินเดีย
ครับ
ก็มันก็เป็นผู้ที่
ครับ
ร่วมกัน
ครับมันคือ
ก็เลย
ทั้งหมดฮะ
เดินกลับขากลับไปเดิน
เดินกลับ แล้วตัดสินใจว่าจะกลับหลังจากอยู่ที่นะฮะ สิบสองปันนาสี่เดือนไม่ไหวแล้วกลับกันยังไงนะหมู
ก็เขาก็ส่งรถแบบเหมือนเก่าก็ย้อนทางเดิมมาลงที่ปากแบ่ง
โอ้
แต่จากปากแบ่งข้ามเรือตรงโขงนั้นก็
ครับ
มาถึงเมืองหงสาซึ่งเป็นเมืองที่ยังอยู่ในในเขตของประเทศจีน
ครับ
จากหงสาก็เดินเข้ามาทางจังหวัดน่าน
ครับ ก็มีคนนำมา
เออมันนำข้ามแม่น้ำฮีตรงเมืองหงสาก็เข้าเมืองน่าน
โอ้เดินมาถึงจังหวัดน่าน
เออเดินเข้ามามันไม่ไกลเท่าไหร่หรอกก็ก็สัก
หง
สองคืนสองวันอืมไม่ไกลเพราะเราเดินมาเป็นปีแล้ว
สองคืนอืม ครับ ครับ
อืม
เมืองน่านก็มีฐานใหญ่สิฮะมีฐานใหญ่
นั่นคือสถานที่มันใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
อืม ครับอยู่ตรงไหนของจังหวัดน่านฮะ
อำเภอปัว
อำเภอปัวเหรอ
เออแต่ว่าอยู่บนเขาเลยนะอยู่ติดชายแดนเลยนะ
อ๋อตรงนั้นคือ ฐานที่มั่นคอมมิวนิสต์ใหญ่คืออยู่อำเภอปัวฮะ
อำเภอปัวเลย
ที่มีแมงกวางนะ
เออแมงกวางดังๆนะอำเภอปัวแต่ว่าอำเภอปัวมันก็กว้างนะเมืองน่านอ่ะ
เออ เออ ใหญ่มากเป็นภูเขาโอ้โห
โอ้มันเป็นอำเภอที่ใหญ่ที่สุดและภูเขาสูงสุดของประเทศเลยตรงนั้น
สวยมาก อืมอืม สมัยนั้นมันคงสวยมากนะ
ไม่รู้หรอกความสวยกูเหนื่อยกูแบกปืนแบก <laughs> กูหิวข้าวมึงจะสวยแค่ไหนกูก็กิน เออยอดใบไม้สวยๆกำลังออกดอกกูเด็ดมาต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยชิบหาย
เออ เออตายแล้ว โอ้ชีวิตน้าหมูเนี่ย
ช่วงนั้นเป็นรอยต่อของชีวิตผมเลยนะ
ครับ
พอช่วงนั้นผมกลับมา
ครับ
ระหว่างที่เดินแบกกระสุนแบก
ครับ
สัมภาระพรรคคอมมิวนิสต์ไทยตัดสินใจว่าไม่ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนแล้วส่วนหนึ่ง คนที่ผมเจอเนี่ยแกเป็นคนแรกที่บอกว่าคอมมิวนิสต์ไทยถึงเวลาแล้วที่ต้องเป็นไทย
โอ้ ครับ
ที่ผ่านมานะคณะกรรมการคอมมิวนิสต์ ไปเอื้อไปอิงทฤษฎีของ
จีน
ประธานเหมาเกินไป
อืม
เขาไม่ผิดหรอกเขาปฏิวัติแบบประเทศเขา
ครับ
แต่เมื่อเราไปเอาทฤษฎีทั้งดุ้นมา
ครับ
สวมตัวเองเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่เป็นไทย
อืมจริง
คนไทยก็ไม่ยอมรับ
ครับ
ส่วนที่เป็นคนไทยอย่างเช่นแกตัดสินใจว่าต้องเป็นคอมมิวนิสต์ไทยแท้ๆ
อืมอืม
คือลุงผี
ลุงผีอัศนีพลจันทร์เหรอ
นั่นแหละ ลุงผีผมเจอแก ขณะที่ข้ามข้ามลาวมาเจอที่อำเภอปัวข้ามทางชีมาแกก็ทักทายบอกเฮ้ยคนนี้ คือก็ใส่หมวกแต่งชุดทหารก็ทุกคนนะ
ตอนนั้นแกอายุเท่าไหร่ได้ประมาณ
โอ้ผมก็ไม่รู้นะ
แกอายุมากกว่าน้ำน้ำหมูเยอะเลยใช่ไหมฮะ
มากแล้วแกเป็นผู้เฒ่าแล้ว
อ๋อ
คณะกรรมการเมืองผู้สูงวัยที่สุดแล้ว
ครับครับ
แกก็บอกเหนื่อยอดทนนะสหายนะอีกไม่นานคงจะได้กลับบ้านกันแล้ว
ครับ
พูดเสียงเบาๆเพราะมาก
อืม
อ๋อพอดีเสียงอ๋อลุงผี รีบไปไหว้แกคือทหารป่าเขาไม่ไหว้กันหรอก
ครับ
แต่ด้วยความเผลอเราเหมือนตัวที่
ครับ
เราเป็นเด็ก ที่เคยอ่านหนังสือแกมา พูดแล้วก็จะน้ำตาไหลเพราะว่า แกน่ารักมาก พอไหว้แกเลยเออแกก็เดินหายไปกับทหารพิทักษ์ตัวเล็กๆอายุสิบห้าปีหรือทำไมสิบพี่หาแกเขียนเพลงอายุสิบห้าถือกีตาร์ยกๆกันนะ
ครับ ลูกศิษย์ อืม
แกก็เอาแต่เด็กแกไม่แกไม่กลัวตายหรอกแกไม่ต้องออกไม่ต้องมีทหาร แค่เอาแต่เด็กไปช่วยแกบ้างไปหิ้วของแกก็ไปอยู่อีกเขาลูก
คือแต่ก่อนเนี่ยคนที่เข้าป่าด้วยกันเนี่ยเขาไม่หวัดดีกันเหรอผมฟังเมื่อกี้แล้วผมสะดุดนิดนึง
ไม่เขาจับมือ
อ๋อเหรอ
จับ shake hand แบบแบบ
สหาย
สหาย
อ๋อไม่มีประเพณีนี้ไม่ห้ามทำ
เออเขาไม่ทำกัน
อ๋อเหรอฮะแล้วพอน้าหมูเนี่ยไปสวัสดีลุงผี
เออ
ขอขออนุญาตเรียกแก ลุงผีนะฮะแกประทับใจเลย
เออ
อ๋อ
ก็เราเป็นเป็นคนไทย
อ๋อเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
เออแกบอกคนคนไทยตอนอย่างนี้
ครับมาเจอแกที่ค่ายใหญ่ที่เมืองน่านถูกไหมฮะเมืองปัว
ใช่ใช่
แต่แกไม่ได้อยู่ในค่ายใหญ่แกแยกออกมาอยู่ที่เขาอีกลูกหนึ่ง
เออใช่แกแกเป็นคนมีอายุแล้วแกต้องอยู่ในที่ลับมิดชิดมากเพราะแกเป็นกรมการเมืองเป็น ผู้ใหญ่ที่สุดของคณะกรรมการคอมมิวนิสต์ไทยอ่ะ แกต้อง
อ๋อ
ต้องอยู่ที่ลับคือให้ใครเห็นไม่ได้เพราะ
เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยใช่
อ๋อครับครับ
แต่ว่ากับเราเนี่ยกว่าจะเจอแกได้เนี่ย เออเขาต้องเช็คนะก่อนผมจะมาหาแกได้
อ๋อ
ว่าประวัติเป็นยังไงรู้จักแกไหมอะไรแก ก็กว่าจะไปหาแกได้
คืออัศนีพลจันทร์ในกลุ่มของสหายที่ไปอยู่ในป่าด้วยกันเนี่ยถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่
ทุกคนรู้จักหมดก่อนที่เราจะเข้าป่าเราก็อ่านหนังสือแกแล้ว
อ๋อ
แกก็เป็นนักสู้ตัวยงมาตั้งแต่ที่เรายังไม่เกิดแกก็สู้มาแล้ว
โอเค ครับ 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 ครับ
ทุกคนนับถือเป็น เป็นผู้ใหญ่ที่สุดในในความรู้สึกของเราอ่ะ
ครับ
อืมเพราะแกเป็นผู้ใหญ่ที่ ที่น่าเคารพรักเป็น เป็นผู้ที่มีความรู้สูงส่งจริง
แกเป็นเหมือนปราชญ์นะผมว่านะ
โอ้เป็นนักปราชญ์
เป็นปัญ
นักปราชญ์ของของเอเชีย
ปัญญาชนสยามนะ
ใช่ใช่
อืม
คือถ้าแกอยู่ก็เป็นคนสำคัญของโลกอ่ะ
ครับทำไมน้าหมูถึงได้ให้คำจำกัดความถึงขั้นนั้นนะเป็นบุคคลสำคัญของโลกในสายตาของน้าหมู
ไม่รู้สิ ถ้าคนไม่เคยอยู่กับแกอาจจะมองไม่ออก
อืม ครับครับ
ผมเป็นคนที่โชคดีมากๆในชีวิตที่มีโอกาสไปหาแก
ครับ ครับ
ได้ไปเห็นแกไปคุยให้แกคุยให้ฟัง
ครับ
ไปรับฟังที่แกเล่าแกบอก
อืม
แกสั่งแกสอนก็พี่ช่วยแกทำอะไรไม่ได้หรอก ก็อย่างยากมากก็ซักถุงเท้าแกบ้างซักรองเท้าแกบ้าง
อืม ครับ
แว่นขาแว่นแกหักแล้วก็พันได้ใหม่ให้บ้างพันทำลวดให้บ้าง
ครับ
แต่ว่านอนแกไม่ได้เพราะว่าข้านั้นแกต้องเป็นคนที่อยู่โดดโดดโดดคนเดียว
ครับ
แล้วแกก็ใจดีให้หนังสือมาอ่านสอนให้อ่านรุบายาต
อืม
โอ้โหอ่านยากมาก
รุ
รุบายาต
รุบายาตเป็นหนังสือธรรมะอะฮะ
เป็นหนังสือที่เขียนเรื่องนรกสิบหกขุมของมนุษย์ที่ควรจะรู้ว่าขุมที่หนึ่งเป็นยังไงแล้วการทำดีการต่อสู้ ของคนการทำไม่ดีแล้วภาษาเป็นภาษาเก่าสมัยก่อนที่เป็นภาษาไทยแท้
ครับครับครับ
เพื่อแกจะให้ผมเนี่ยเข้าใจภาษาไทยว่ามันเป็นยังไงภาษาไทยจริงๆนั้นคืออะไร
อืม
ถ้าสหายอยากเป็นนักเขียน
ครับ
ก็อ่านอ่านหนังสือเล่มนี้ให้แตกฉานแล้วจะได้ภาษาไทยไม่รู้ว่าว่าว่าแกเป็นคนยังไงหรอกแต่รู้ว่าเวลาอยู่กับแกแล้วมันรู้สึกอบอุ่น
ครับ ครับ อืม
มีพลังไม่กลัวตายไม่กลัว
ครับ
ไม่กลัวเจ็บไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นคือมีพลังที่ทำอะไรสิ่งที่เราชอบทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำ
อืมอืมอืม แกสอนน้าหมูอะไรบ้างฮะที่ที่เขียน
แกให้หนังสืออ่านแล้วแกพูดแกพูดแบบชาวบ้านเนี่ย
อืมอืม
ซึ่งอะไรก็เยอะแยะซึ่งเราไม่รู้ว่าแกพูดอะไรแต่มันเข้าไปเนี่ยโดยไม่รู้ตัว
ปรัชญา อืม ครับ
แกคงรู้ว่าจะสอนคนยังไง
ครับ
ใครควรจะสอนอะไรอย่างแกก็รู้นะ
อืม
อาจเป็นคุณก็แกก็อาจจะสอนอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งอืม
อืม ลุงผีก็คงรู้ว่าผมเป็นอย่างนี้เออให้ผมอ่านเยอะพออ่านเยอะแล้วจะได้ภาษาเยอะ
อืม ครับ
จะได้มีคำเยอะเวลาจะเขียนอะไรจะได้ไม่ตัน
ครับ
เอออะไรเงี้ยจากนั้นผมก็เขียนหนังสือเป็นบทกลอนเรียกนิทานกลอนอยู่สองเรื่อง
อืมอืม ครับ
แล้วเขียนนู่นนี่บ้างให้แกไปอ่านแกไปดู
ครับ
จนอยู่ว่าแกเป็นเป็นปีอะ
ครับ
แกถึง เขียนลงในหนังสือ สถานที่มั่นว่า เรายินดีต้อนรับ สหาย หนุ่มคนใหม่ที่ ที่เป็นคนรุ่นใหม่เป็นนักเขียนของเราอีกคนหนึ่งผมขอเรียกคน นี้ว่า กวีศรีชาวไร่
โอ้โห
ก็ได้มาจากนั้น
กวีศรีชาวไร่อืม
ผมก็ ก็ผมก็รีบไปหาแกว่าโอ้ คุณลุงจะให้ผมไปอย่างนั้นเลยมัน ผมไม่ถึงขั้นนั้นแกบอกว่าไม่เป็นไร สักวันก็เป็นได้ถ้าจะเป็นจริงๆถ้าไม่อยากเป็นก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็น
อืม ครับ
แต่ถ้าอยากเป็นมันก็เป็นได้แกก็ให้ทางผม
ครับ
จากนั้นมาบอกโอ้โหเป็นบ้าเป็นบอ หาหนังสืออ่านเขียน
ครับ
ใครมีหนังสือสำนักงานไหนสำนักไหนมีกูไปขอเขาอ่าน <laughs> กูอยากเป็น
กวีศรีชาวไร่
เยอะ
เออ
มันโอ้โหมันสวยชื่อสวยมากๆแกคิดได้ยังไงชื่อสวยมากเพราะ
อืม อืมอืมอืม ครับ
เราอยู่นั้นเราก็ทำไร่ทำนา
ครับ
เออ พอแกตั้งชื่อให้บอกโอ้โหเป็นชื่อเดียวที่ผมมีและเป็นชื่อเดียวที่ไม่ต้องมีชื่ออื่นมาแทน
อืม
ใช่ผมเป็นอย่างอื่นผมก็ไม่เอา
แล้วก็เป็นชื่อของ
ถ้าเป็นอย่างนี้
น้าหมูมาตลอด
ผมก็ยังคิดว่าผมยังไม่เป็นอย่างที่แกบอกด้วยซ้ำไปแต่ว่าชื่อนี้
ครับ
ถ้าแกให้ผมผมก็เอาชื่อนี้ชื่อเดียว
ครับ
ชื่ออื่นผมก็ไม่เอาถึงผมยังเป็นไม่ถึงชื่อนั้นก็จริงอยู่
ครับ
แต่ว่า ขอชื่อนี้
โอ้น้าหมูเป็นยิ่งกว่าเป็นแล้วครับ
อืม
มาจนถึงวันนี้เออ
แก แกมองให้ออกอ่ะ
ครับ
แกมองคนออกแกมองดูแล้วแกให้กำลังใจว่าถ้าได้ชื่อนี้เราก็รู้สึกว่าเราต้องทำให้
ครับ
อย่างที่แกอยากเป็นอยากให้เป็นนะ
สมกับอืม ครับ
เดือนเพ็ญ แสงเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยนั่ง กองไฟสุมควายตามคอ คงยังไม่หมอดดับดอกจันเอ๋ยช่วยบอก ให้ลมช่วยเป่า โหมไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ